ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดน้ำยากะทิเท้าไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาตัดเล็บไก่กันสักก่อนค่ะพี่น้องยายจิ๋ม ซื้อเท้าไก่มาค่ะเดี๋ยวมาตัดเล็บกันสักก่อนค่ะตัดแล้วยายจิ๋มก็สิได้เอาไป ต้มให้มันเปื่อยๆค่ะพี่น้องตุ๋นสักก่อนค่ะ ตัดแล้วยายจิ๋มก็เอา ขาไก่ไปล้างค่ะพี่น้องแล้วก็มาใส่หม้อยายจิ๋มก็สิไปตั้งไฟค่ะตุ๋นให้มันเปื่อยๆค่ะพี่น้อง มาเตรียมตำกระชายหอมแดงก่อนค่ะพี่น้อง แรกแล้วยายจิ๋มก็สิใส่ พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลายค่ะ จากนั้นใส่ปลากระป๋องค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตำแล้วแล้ว ยายจิ๋มก็เอามาผัดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่กะทิลงไปค่ะ ขาวๆนี่คือกะทิเด้อค่ะพี่น้องยายจิ๋มแช่ฟิตไว้มันเลยเป็นก้อนค่ะ กะทิละลายแล้วค่ะพี่น้องคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เตรียมเลือดค่ะ มีขาไก่มีเลือด แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ หม้อเดือดแล้วมาปรุงกันค่ะ นะคะพี่น้อง เครื่องปรุง ยายจิ๋มสิขึ้นไว้ให้หน้าจอค่ะบ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะพี่น้อง มักรสใดเฮาก็ปรุงแต่งเอาค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง สุดท้ายเราก็จะมาใส่ผักแล้วก็ลูกโดดค่ะ ปิดไฟเรียบร้อยพี่น้อง น้ำยากะทิขาไก่พี่น้องคะ มา มากินข้าวปุ้นน้ำยายจิ๋มค่ะ น้ำยากะทิขาไก่ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พามากินข้าวบ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มพามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นค่ะ น้ำยากะทิ ตีนไก่พี่น้องคะ เท้าไก่ไม่ใช่ตีนไก่หรอกเท้าไก่มา คุณพัก มาแสบๆน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องมึงไงพุ่น เอ้ยพี่น้อง อืม พัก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  เอ้ยมาเด้อมาเด้อ แสบคัก อืม เดี๋ยวยายจิ๋มขออนุญาตส่งซะกันก่อนพี่น้องครับผัก อืม น้ำยาก็ฮ้อนพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยเปื่อย แซ่บค่ะพี่น้อง เอ้า ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพอกันไม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มในเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ